สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม Play to Earn นะครับ เกม BiDragon ซึ่งเป็น NFT DeFi บวก RPG เกมนะครับ ทำไมถึงเป็น NFT DeFi ด้วย เพราะมันสามารถ mining ได้นะครับ ขุดได้ฟาร์มได้ครับ โดยเริ่มแรก เราก็ต้องมาสุ่มตัวละครมังกรก่อนนะครับ ซึ่งขั้นต่ำต้องมี 1 ตัวละครนะครับ ซึ่งจะเอาไปใช้เล่นต่อ โดยตัวละครเนี่ยครับ มันจะมีให้สุ่ม มันจะบอกเวลาเป็นรอบๆนะครับ ซึ่งแต่ละรอบจะมีกำหนดตัวอยู่ว่ามีกี่ตัวนะครับ แล้วก็เป็นเวลาถึง เราก็จะมาสุ่มได้ หรือเราจะไปซื้อจากตลาดก็มีนะครับ มันจะมีตลาดขายอยู่นะครับ โดยจะสามารถเนี่ยครับ bid ราคาได้ มันก็จะมีคนมาขาย แล้วก็มา bid ราคาแข่งได้ ยิ่งตัวละคร rarity สูงก็จะยิ่งแพงนะครับ โดยก็จะมีเวลา action cooldown time หรืออะไรเนี่ย เราก็มาลองดูนะครับ ต่อมานะครับ ก็พอถ้าเกิดพอเรามีตัวละครแล้ว อย่างแรกที่เรามาเลือกก็คือ เราจะเลือกมา mining ก็ได้ โดยการ mining เนี่ยครับ ก็ลงมาข้างล่างนี้ เราก็จะเอามังกรมา stack นะครับ stack โดยวิธีการคิดของ mining เนี่ยครับ มันจะเอาน้ำหนักของมังกรนะครับ มาคิดเนี่ยครับ โดยเป็น total weight ของเราครับ โดยเอาตัวนี้มาคำนวณอีกที ส่วนเรื่องคำนวณเดี๋ยวผมจะพูดทีหลังนะครับ มาพูดถึงระบบเกมกันก่อนให้เสร็จ ก็คือพอเรา stack ปุ๊บ เราสามารถอัปเกรดค่าพลังได้ โดยก็จะใช้ BNB ในการอัปเกรดนะครับ แล้วมันก็จะเพิ่ม ซึ่งแต่ละตัวละครสามารถอัพจน max ได้ครั้งเดียวนะครับ ก็พอ max ปุ๊บ แล้วก็จะอัพไม่ได้ โดยอันเนี้ยมันดียังไง มันดีตรงที่ว่า reward ที่ earn ได้เป็น BNB นะครับ ไม่ใช่เหรียญมันหรืออะไรเลย มันไม่มีเหรียญมันอยู่ จะทุกอย่างจะใช้เป็นซื้อ BNB แล้วก็ได้รางวัลเป็น BNB ครับ ส่วนตัวต่อไปที่ผมจะพูดถึงคือตัวเกมนะครับ เราก็สามารถคลิกเกมมาได้ เนี่ยครับ พอเข้าเกมมา ตอนแรกมันจะมีแค่ตัวละครแค่ตัวเดียวนะครับ มีฮีโร่อยู่แค่ตัวเดียว ส่วนถ้าเกิดเราจะเอามาเพิ่มแบบนี้ เราต้องซื้อตัวละครเอา ซึ่งราคาต่อตัวละครจะอยู่ที่ 0.1 BNB นะครับ พอเราซื้อปุ๊บมันก็จะปลดล็อก ซึ่งสูงสุดปลดได้ 3 ตัว ส่วนถ้าแนะนำนะครับ มันจะมีแพ็คขายอยู่ด้วย ซึ่งเนี่ยครับ มันจะมีแพ็คที่คุ้มก็คือ ได้ตัวละครด็อกเตอร์กับชาแมน ราคามันจะ 0.2 ก็คือเท่ากับเราซื้อ 2 ตัว แต่อันนี้มันจะแถมหิน runestone ให้ด้วย ซึ่งหิน runestone เนี่ย คือหินอันนี้ที่มันให้มาเริ่มแรก โดยปกติมันจะต้องซื้อเอามันจะใช้ในการอัพเลเวลตัวละครหรืออะไรต่างๆนะครับ มันจะต้องใช้ แล้วก็จะมีพวก craft ของ craft อะไรก็จะต้องใช้เช่นกันนะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงระบบของ ก็จะมีนี่ครับเป็น Material นะครับ ก็คือเป็นของในอุปกรณ์ของในการ craft โดยเราสามารถมาดูที่แคตตาล็อกได้ แล้วคลิกที่อันนั้นๆ มันจะบอกว่าเราสามารถเอาสิ่งสิ่งนั้นไป craft เป็นอะไรได้บ้างครับ และเราสามารถมาซื้อหรือขายที่ใน Market ได้นะครับเนี่ยครับ โดยเราคลิกที่ของเราเนี่ยแล้วก็มากดขายได้ โดยทั้งซื้อและขายจะได้เป็น BNB ทั้งหมดนะครับ ต่อมาเป็นอุปกรณ์สวมใส่ก็คือ Equipment นะครับ จะเป็นพวกอาวุธชุดเกราะอะไรต่างๆ ก็จะเช่นกันนะครับ มาดูที่แคตตาล็อก เราสามารถดูได้ว่ามันใช้อะไรในการ craft เราจะได้ไปหาวัสดุเอา โดยการซื้อจาก Market ก็ได้ Market ก็จะมีขายแบบ craft ให้แล้ว หรือเราจะไปหาวัสดุแล้วมา craft พวกนี้ขายใน Market ก็ได้นะครับ เพราะได้เป็น BNB ครับขั้นต่อมาเราจะมาพูดถึงตัวละครบ้าง โดยตัวละครก็จะมีช่องสวมใส่อยู่ทั้งหมด 4 ช่องนะครับ ช่องแรกจะเป็นอาวุธ ช่องที่ 2 จะเป็นชุดเกราะ แล้วก็ช่องที่ 3 อันนี้คือมังกรนะครับ มังกรที่เราสุ่มเปิดเมื่อกี้ที่บอกไป โดยถ้าเกิดพอเรามีมังกรนะครับ เรากดมาดูเรามานี่ก็ได้ครับ เป็นช่องที่มังกรเนี่ย มันจะมาขึ้นโชว์ ถ้าเกิดเรามี ซึ่งมังกรเราสามารถเลือกได้อย่างเดียวที่บอกว่าเลือกจะไป mining หรือเลือกมาใช้ในเกมครับ ซึ่งพอมาใช้ในเกมเราก็จะมาใส่ในฮีโร่ มันจะเพิ่ม stat ให้ โดยเพิ่มเป็น Attack บ้าง หรือเป็น M Attack บ้าง มันจะบอก ถ้าเกิดยิ่ง Rarity สูง stat ก็จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นไปด้วยนะครับ ส่วนช่องต่อมาสุดท้ายนี่รู้สึกว่าจะเป็นเพชรนะครับ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ เพราะผมยังเล่นไม่ถึงหรืออาจจะมีอุปกรณ์ที่เป็น อ๋อ นี่ไงครับ มันจะมีช่อง accessory ด้วย เป็นใส่ accessory นะครับ ต่อมาจะมาพูดถึงเพชรนะครับ เนี่ยครับ เพชรมันจะแต่ละตัวจะมีความสามารถบอก อยู่ว่า เราสามารถ increase damage เพิ่มให้ได้ 5% นะ หรืออะไรต่ออะไร โดยใช้หิน Hearthstone ในการมา craft แล้วก็ต้องใช้การ์ดนะครับ การ์ดนั้นเนี่ยครับ ซึ่ง การ์ดที่เอามาใช้ craft ตัวเพชรเนี่ย เราจะได้จาก dungeon นะครับ ต่อไปก็มาพูดถึงการต่อสู้กับ dungeon นะครับ โดยเนี่ยครับเรามาที่หน้าแรกกดที่ fight อันแรกจะเป็น map ก็คือตัว map เนี่ยเราจะไปฟาร์ม เพื่อได้ ของ craft ต่างๆ ก็คือ Material นะครับ โดยมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าด่านไหนจะ drop อะไร โดยมันจะมีทั้งหมด100ชั้นนะครับ ยิ่งไปชั้นสูงเท่าไหร่รางวัลที่จะได้ก็ยิ่งได้เยอะ โดยรางวัลที่ได้นอกจากได้ตัว Material ต่างๆ เราจะได้ EXP มาเพิ่ม EXP Hero แล้วก็ได้ตัว Hearthstone ที่เอามาใช้ Up Level นะครับ ต่อมาเป็น dungeon นะครับ dungeon อันนี้ จะต้องเลเวลถึงนะครับ เลเวลถึงแล้วก็ใช้ของในการลง ซึ่งมันจะได้ Hearthstone แล้วก็ EXP นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะได้การ์ดที่เอามาใช้ สุ่ม เอามาใช้ craft เพชรนะครับ craft สัตว์เลี้ยงนั่นเอง ครับ โดยหลักๆตัวเกมตอนนี้ก็ จะมีแค่นี้อยู่นะครับ แต่ อาจจะมีอัปเดตเพิ่มในอนาคต ส่วนถ้าใครอยากเริ่มง่ายๆ ฟาร์มเร็วๆ เล่นไวๆ มันจะมี Booster Pack นี่นะครับ ซึ่ง Booster Pack จะมีแบบสุ่มอุปกรณ์ให้ แล้วก็มีแถม Rune Stone ให้ด้วย ก็ลองมาเลือกซื้อดู ก็ใช้เป็น BNB ซื้ออีกเช่นกัน ก็ลองดูว่าแพ็คไหนคุ้มหรืออยากเร็วแค่ไหนนะครับ เนี่ยครับ เกมนี้ก็จะหาตังค์ได้ด้วยการ mining หรือมาหาของ craft ขายนะครับ ต่อมาเราจะกลับมาพูดถึงการ mining ใหม่นะครับ วิธีการคำนวณ mining ต่างๆ โดยผมได้ทำเป็น Excel คำนวณมาให้นะครับ เนี่ยครับ โดยช่องแรก อันนี้คือน้ำหนักของเราที่เอามาใช้คำนวณครับ โดยเราสามารถมาดูได้ที่ตรงนี้ครับ มันจะบอกว่า my stack เท่าไหร่ เราก็เอาเลขตรงนี้มาใส่ในช่องแรก ส่วนช่องที่ 2 total ตัวนี้ก็คือ จะเป็น เนี่ยครับ ดูได้ตรงนี้คือเป็น แต้มที่คน stack รวมไว้ทั้งหมดตอนนี้คือเท่าไหร่ ครับ ช่องถัดมา total reward อันนี้คือ ตรงนี้นะครับ เป็น reward BNB เราสามารถก๊อปช่องนี้ มาใส่ช่องที่ 3 นี้ได้ครับ แล้วก็ต่อไปเป็น mining speed mining speed อันนี้รู้สึกมันจะ fix อยู่ที่เท่านี้นะครับ ที่ผมไปหาข้อมูลมา ฉะนั้นสามารถใช้เลขนี้คำนวณได้เลยไม่ต้องแก้ไข ส่วน 3 ช่องแรกก็มันจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเรามาคอยเอาใส่เอาเองนะครับ แล้วก็ช่องที่ใส่อีกช่องก็คือ BNB ต่อ BUSD ราคามันเปลี่ยนแปลงตลอดก็ลองมาใส่ดูนะครับ โดยผมจะคำนวณให้พอใส่ 4 ช่องนี้ครบปุ๊บ มันก็จะมาคำนวณว่า เราพลังเท่านี้ได้ BNB ต่อวันเท่าไหร่ B ตีเป็น BUSD ประมาณกี่วัน แล้วก็ต่อมาเราจะมาใส่นี่ครับ ว่าเรา ใช้งบเท่าไหร่ในการซื้อไปว่ากี่ BUSD โดยตัวช่อง Day Payback เนี่ยก็จะมาคำนวณให้ว่าถ้าเกิดเราได้ BUSD เท่านี้ต่อวัน จะใช้เวลาจำนวนกี่วันในการคืนทุน อย่างอันนี้ผมสมมุติไปว่า ใช้ 800 BUSD นะครับ แล้วพลังเราอยู่เท่านี้ เราจะใช้เวลาทั้งหมด 58 วัน กับ อีกประมาณครึ่งวันเนี่ยในการคืนทุนนะครับ ทั้งหมด แต่มันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เพราะว่า ตัว Stat Reward เนี่ยครับ มันจะ เพิ่มขึ้น ตามจำนวน คนที่มาสุ่มตัวละคร แล้วก็มาซื้อของหรืออะไรต่ออะไรในเกมนะครับ มันจะเอามาเข้า pool ตรงนี้หมดเลย โดย reward มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ ค่าพลังมัน เราก็ต้องมาวัดดูพอคน stake เยอะขึ้น ก็คือคนจำนวนคนหาเราเยอะขึ้นด้วย บางทีก็อาจจะทำให้ได้ reward น้อยลงด้วยเช่นกัน ก็ต้องมาดูนะครับ ลองดูเอา ซึ่งเกมนี้ก็ใช้งบพอสมควร ครับ เพราะว่าอย่างสุ่มมังกรทีก็ 0.22 BNB ถ้าเกิดมาอัปเกรดที อัปเกรดขั้นสุดก็อีก 0.11 BNB อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ส่วนไอ้ Excel คำนวณตัวนี้ เดี๋ยวผมจะแนบไฟล์ไว้ให้ สามารถไปดาวน์โหลดแล้วก็แก้ไขเป็นของตัวเองได้เลยนะครับ หลักๆวันนี้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม